มาครับแกะกล่อง Laura Sweet Monster เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับผมเมื่อช่วง วันที่ผ่านมานี่เองเมื่อวานนี้น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ นะครับคนผมวันนี้ก็เลยได้มาแล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด นะก็มี Laura น้องจะมีทั้งหมดค่อนข้างเยอะมาก สี่ สาม สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็มี Secret อีก สอง นะครับผม ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีสีพิเศษให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้มาดูกันว่าจะได้ ตัวเป็นน้อง Laura ตัวไหนกันนะจ๊ะ มาแกะจากตูดเหมือนเดิม มาครับ มาอันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับผม ใน Laura คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยถุงก็จะเป็นแบบ มิเลเนียมสีแบบออกสีทองนะครับ เงินทองนะครับ ประดับไปด้วยแล้วก็เขียนว่า Toy City นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเป็นสีอะไร ขอให้ได้สีพิเศษแล้วก็เป็นตัวที่อยากได้นะครับ ปุ้งแนวออกมาเป็น น้องจิ้งจอกนะครับ เป็นน้องจิ้งจอก อันนี้น่าจะเป็นสีพิเศษนะ เพราะว่าเป็นสีดำนะครับผม ตัวน้องจิ้งจอกนี่เป็นสีดำด้วย แล้วก็มีหน้ากากแบบ เฮ้ย สีมันออกเป็นแบบ midnight มาก เป็นแบบม่วงออกแนวม่วง metallic นะครับผม เดี๋ยวขอวางน้องก่อน เพราะน้องตั้งไม่ได้ อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรให้อีกบ้าง แล้วน้องก็จะมีฐานมาให้กับมีที่ถือเหมือนเป็นลูกเกดเหรอ หรือลูกชุบอะไรสักหนึ่งอันนะ เดี๋ยวเรามาตั้งน้องกันดีกว่า แกะไงก่อน ขอก่อน แกะไงก่อน แกะยากอะแกะเออเฮ้ยนึกว่าจะแกะไม่ได้ โอเคนะครับ ขอตั้งน้องก่อนนะครับ เพื่อให้น้องมีความสวยงาม โอ้ยเพิ่งเห็นว่ารุ่นนี้แบบว่าฐานเป็นแบบสีดำนะครับผม มาตั้งน้องกัน เสียบยากจังเลย เสียบยังไงวะเนี่ย <laughs> น้องเสียบยังไงเนี่ย มันเสียบไม่ได้อะแป๊บนึงนะครับ ผมขอ เวลาในการเสียบค่อนข้างยากนิดนึง โอเค ตั้งได้แล้วน้องก็จะประมาณนี้ และอย่างที่บอกก็จะมี ลูกขนมให้หนึ่งอัน ไม่รู้ว่าเป็นดังโงะหรือ อะไรนะ อันนี้นะครับผมก็จะอยู่ในนี้หนึ่งอันนะครับ ผม เสียบเข้าไปปุ้ม โอ้ย เสียบยากอยู่นะ <laughs> รุ่นนี้มีความต่อยากอยู่นะครับ นี่น้องก็จะถือแบบนี้เลย น่ารักมากทุกคน โดยรอบก็จะเป็นอย่างนี้ จิ้งจอกสีแบบออกส้มๆดำๆนะครับ ในกล่องก็จะมีการ์ดให้ด้วย ซึ่งเขียนว่า อ๋อ การ์ดก็จะเป็นสีแบบ มิลเลนเนียมเงินเงินแบบนี้เอง ซึ่งนั่นคือสีพิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งน้องตัวนี้ก็ ไม่เห็นนะฮะว่ามีชื่อว่าอะไร แต่ผมขอเรียกว่า The Frog แล้วกันนะครับ น้องจิ้งจอกนะครับ